โอ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสู่ทุกคนนะครับ มาพบพ้อกับบ่าวบอยครับผม มื้อนี้ได้อันนี้พี่น้อง ต้มพะโล้คากิหมูพี่น้องเอ้ย นะครับผม ตุ๋น 2-3 ชั่วโมงพี่น้อง <laughs> นะครับ หิวข้าวแฮงก็จะได้กินนะครับผม อ่ะ มื้อนี้ครับบ่มีข้าวนะพี่น้องนะ ไอ้สดๆ เลยนะครับผม สายหมูนะครับ สายผู้ใดบ่ลดน้ำหนักทางนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้อง มา มาครับผม มาทางไกลทางไกลครับผม แซ่บๆ กันครับผม เอ้ย เบิ่งหาตอนงานพี่น้องมาก่อนนะครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บแฮงนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้อง ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีคะน้านะครับผม คะน้าลวกมา พี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดบ่าวบอยครับผม เฮ็ดเองนะครับผม นะครับผม แซ่บๆ กันเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับ พี่น้อง โอ้ย ฮ้อนๆ เด้อ เปื่อยมาก คะน้านะ ลงลวกนำกันเลย โอ้ย แบบยาวเลยพี่น้อง น้ำซุป มุมกลับเลยพี่น้อง ดีมากนะครับ ตุ๋นแบบสีงามแฮงนะครับผม ฝีมือขนาดเลย เฮ็ดเองแซ่บเอง มาเบิ่งข้อนี่ โอ้โห ดนๆ เลย ทางตรงครับ ไม่ต้องอ้อม กินยากเลยนิดนึง ซดน้ำดีกว่าครับ พี่น้อง น่องใหญ่เลยตัวนี้ โอ้โห ใหญ่มาก ซดน้ำดีกว่าครับ เปื้อน <laughs> นะครับ แซ่บนะครับผม ฝากพี่น้องกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม อาจสิบ่เบิดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหลังคลิปนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม บ๊ายบายครับ พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ